Crypto Top Trend วันนี้นะครับขอเสนอ ท็อปเทรนคริปโตที่น่าสนใจที่ควรมีติดพอร์ตไว้จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องมือนะเดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะอ่ะอันดับแรกนะครับเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเทรนด์คริปโตที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของเจ้าตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยเรารู้อยู่แล้วคือเป็นราชาแห่งคริปโตนะครับเป็นในส่วนของคริปโตตัวเดียวนะที่ได้รับการยอมรับแบบจากทั่วโลกเลยนะว่าเขาเนี่ยคือ decentralized จริงๆนะครับโดยถ้าเกิดว่าเรานะครับลงทุนคริปโตหรือว่าลงทุน Bitcoin เนี่ยณนะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะวันนี้ ก็จะมีนะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สามเดือนสิบสองนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะอ่าแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูหนึ่งวันนะก็ Bitcoin เนี่ยเพิ่งจะลบไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผลกำไรเมื่อ year to date เนี่ยก็คือบวกมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเลยนะซึ่งเมื่อเทียบกับหุ้นหรือเทียบกับอะไรแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังไม่ขนาดนี้เลยนะเอออันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วยังนะครับ Bitcoin ยังไม่เท่านั้นนะครับยังสามารถที่จะเอาไป staking หรือนะครับในส่วนของเอาไปทำคน yield farming ได้ด้วยแล้วแต่แพลตฟอร์มนะเอออันนี้ก็ต้องไปเลือกสรรหากันเอาเองนะครับอืมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะอันนี้ก็คือเทรนด์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะซื้อ Bitcoin ตอนนี้ก็ถือว่านะครับต้องพิจารณานะครับเพราะว่าเขาบอกว่า Bitcoin จะไปที่แสนดอลลาร์เออเป็นไปได้ไหมเมื่อนะครับ Bitcoin จะเกิดเหตุการณ์สำคัญในอนาคตนั่นก็คือ Bitcoin Halving นะครับที่กำลังจะมาถึงภายในปีหน้าประมาณอีกประมาณสองเดือนข้างหน้านี่เองโดยที่มันอ่านี่อันนี้คือเดือนธันวาเนาะเอออาจจะไปถึง หนึ่งแสนดอลลาร์เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับตามในส่วนของนักวิเคราะห์ของบริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Bloomberg หรือว่าจะเป็น MicroStrategy หรือแม้กระทั่ง เจ พี Morgan เองเขาก็กล่าวไว้แบบนั้นนะครับเออถือว่าไม่มีใครสามารถคาดคิดได้นะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิด Bitcoin Spot อี ที เอฟ เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยบอกเลยครับว่าโอกาสที่ Bitcoin จะไปได้ไกลมีสูงมากๆนะครับโอเคงั้นเราไปดูเทรนด์ต่อไปเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เข้ามาที่ในส่วน CoinGecko นะครับ อ่ะจะพิมพ์มา CoinGecko แบบนี้ก็ได้นะ จะเป็น CoinGecko หรือว่า CoinMarketCap ก็ได้นะครับได้หมดนะครับวิธีการนะครับว่าจะดูในส่วนของประเภทของเหรียญคริปโตหรือว่าจะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ต่างๆก็ให้เข้ามาที่ในส่วนของ cryptocurrency เนาะแล้วเลือกไปที่หมวดหมู่นะครับอันเนี้ยเราจะมาเลือกหมวดหมู่กันว่าควรที่จะเลือกสรรในส่วนของคริปโตตัวไหนเข้ามาไว้ในพอร์ตโดยเทรนด์แรกนะครับก็ ไปแล้วในส่วนของคือ Bitcoin นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ Stablecoin อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าการจะซื้อหรือว่าการจะขายเหรียญต่างๆนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะซื้อเอาเงิน fiat หรือว่าเป็นเงินสดที่เราถือกันนี่แหละเงินบาทเงินดอลลาร์อะไรก็ตามเลยไปซื้อในส่วนของ Stablecoin นะครับ โดยอันดับที่หนึ่งตอนนี้ก็คงจะเป็น Tether นะครับที่มีการใช้งานมากนะครับ แล้วก็ในส่วน รองลงมาก็จะเป็นส่วนของ True ustc นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมครับ และไม่ขนาดนั้นครับ ตอนนี้ Tether เองเนี่ยก็ทำการมิ้นเหรียญขึ้นมาเพิ่ม นั่นหมายความว่าในส่วนของตลาดนี้มีความต้องการเหรียญเพิ่มครับเมื่อความต้องการเหรียญเพิ่มนั่นหมายความว่าในส่วนของขนาดมูลค่าโดยรวมของ Tether ก็จะสูงขึ้น ไม่เท่านั้นครับยังบวกได้ว่าความต้องการเหรียญของ Tether เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าความต้องการในส่วนของตลาดคริปโตเพิ่มขึ้นด้วยนั้นอาจจะทำให้เม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในตลาดคริปโตเพิ่มมากขึ้น และอาจจะทำให้ในส่วนของเหรียญคริปโตต่างๆไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่า Altcoin อื่นเนี่ยเติบโตตามขึ้นไปด้วยนะครับ โดยนะครับ Tether เองเนี่ยผมขอยกตัวอย่าง Tether นะ เพราะว่าในส่วนของ Stablecoin เนี่ยมันก็มีอยู่หลายเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็น ustc นะตัว DAI อะไรพวกนี้นะครับ แต่นะครับถ้าเกิดเราดูในส่วนของ Tether เนาะนี่คือการหมุนเวียนใน สามสิบ วันของเขาก็คือโอ้โหแบบบวกก็คืออันดับหนึ่งอ่ะคือเขาแบบยืนหนึ่งจริงๆเรื่องของ stablecoin เนาะเรื่องของการหลุด peg หรืออะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมียากนะครับ และที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยเรื่องนี้เป็นอะไรที่ไม่พูดไม่ได้คือในส่วนของ stablecoin เนี่ยยังสามารถที่จะเอาไป staking เอาไปฝากทำกำไรกินดอกเบี้ยได้ด้วยอ่ายกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Binance เนี่ยเขาให้อยู่ที่ แปดจุดห้า หรือ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถ้าผมจะไม่ผิดนะณเมื่อวานนะอ่าและนะครับในส่วนของการฝากนั่นเองครับก็สามารถฝากได้ง่ายนะครับโดยการที่เรานะครับมีเหรียญอยู่ใน Binance หรืออาจจะเป็น KuCoin อาจจะเป็นเอ่อ Bybit Bitget เกต โอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ละที่ก็จะให้ในส่วนของ rate ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ปันผลที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มด้วยนะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขระยะเวลาอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปก็ต้องไปศึกษาให้ดีครับแต่มันทำงานเหมือนกับในส่วนของเงินฝากของเราเลยอย่างเช่นเราเอาเงินฝากประจำถูกไหมไปไว้ธนาคารดอกเบี้ยอาจจะได้เต็มที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับอ่าแต่อันนี้ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งเทียบเท่ากับหุ้นบางตัวเลยนะหรือเทียบเท่ากับในส่วนของ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอส แอนด์ พี ห้าสิบ แบบนี้ได้เลยบางตัวก็ให้ผลตอบแทนที่ เจ็ดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเออก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่อันนี้เป็นในส่วนของเหรียญ stablecoin นะแต่เหรียญ stablecoin มันดีอย่างหนึ่งดีตรงที่เขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีขั้นต่ำอย่างเช่นตัว Tether เนี่ยฝากขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นเองก็คือสามารถที่จะกินดอกเบี้ยนะแต่หุ้นบางครั้งเราต้องไปเปิดพอร์ตบางทีถ้าเราไปเปิดพอร์ตในบางโบรกเกอร์ก็ต้องมีประมาณ สองแสน อ่ะผมเคยทำคลิปในส่วนของเปิดพอร์ตหุ้น ให้ดูยกตัวอย่างให้ดูนะบางตัวครับเกิดไปย้อนดูคลิปต่างๆเก่าๆของผมจะเห็นได้เลย หรือบางตัวสามารถเปิดขั้นต่ำได้เลยในโบรกเกอร์ในไทยก็มีหรือโบรกเกอร์ต่างประเทศก็มีนะก็จะมีค่าธรรมเนียมในการจัดในส่วนของจัดพอร์ตหรือว่าดูแลพอร์ตอันนี้ก็แล้วแต่โบรกเกอร์ไปครับแต่ The Stablecoin ก็สามารถทำได้แบบนั้นเหมือนกัน แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่ในในส่วนของโลกคริปโต ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนถูกไหมครับก็คือ high risk high return นั่นแหละ ถึงจะบอกว่าเทเตอร์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่าก็เคยมีในส่วนของเหรียญที่มันหลุด peg มาแล้ว ก็คือในส่วนของ ustc นะครับก็คือในส่วนของเหรียญของลูน่าเองเนาะอันนั้นก็หลุด peg มาจากที่หนึ่งดอลลาร์ก็ร่วงลงมาอยู่ตอนนี้ก็ประมาณศูนย์ ประมาณ สาม บาทนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สาม บาท และตัวเทเตอร์เองก็เคยหลุดเหมือนกันนะแต่เขากลับขึ้นมาแต่ไม่ได้หลุดมากครับหลุดจากจากเอ่อสามสิบสอง บาทตอนนั้นถ้าผมไม่ผิดนะสามสิบสองบาทอยู่มาประมาณ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบ กว่าๆแต่ขึ้นไปคือไม่เยอะครับไม่เยอะอ่าก็มีความผันผวนของตลาดเกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็คือเทรนด์ที่ สอง ก็คือในส่วนของเหรียญ stable coin นี้สำหรับใครที่ไม่ชอบความผันผวนมาก เพราะว่าซื้อ bitcoin อาจจะขึ้นแรงลงแรงถูกไหมซื้อ บี เอ็น บี ซื้อ Ethereum ขึ้นแรงลงแรงแต่ถ้าเกิดใครชอบที่จะแบบเอาเงินเยอะๆ มาฝากแล้วกินดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีอ่ะแบบนี้แบบชอบความมั่นคงหรือว่าไม่ชอบความเสี่ยงมากก็เลือกที่จะเป็นในส่วนของ stable coin ได้นั่นเองครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญที่เป็นแบบ DeFi อ่าเหรียญ DeFi คืออะไรนะครับเหรียญที่สามเหรียญ DeFi เนี่ยก็คือในส่วนของการคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับคือการทำ DeFi การฝากแล้วก็ได้กำไรนะการฝากแล้วก็ได้เงินกลับมานะโดยในส่วนของอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาจะปงจะเป็นไล Lido Staking เนาะก็สำหรับใครที่มีเหรียญ Ethereum นะหรือว่าอยากจะเอาเหรียญอื่นๆไปฝาก ซึ่งมันก็มีหลายตัวสามารถเข้าไปดูในที่ในส่วนของ Lido นะครับ ก็สามารถเอา Ethereum เนี่ยไปฝากนะเมื่อนะครับมีการใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Lido มากขึ้น ในส่วนของ Lido เองก็จะมี Market Cap เพิ่มขึ้นนะครับผลตอบแทนก็จะได้มากขึ้น ก็เหมือนกับในส่วนของ Uniswap ครับยกตัวอย่างของ Uniswap ละกันนะ ตัว Uniswap เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนครับสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อเหรียญต้นน้ำเหรียญที่ยังไม่ได้เข้ากระดาน ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนก็มีให้แลกเปลี่ยนในส่วนของ Uniswap PancakeSwap เนาะมีมากมายครับก็สามารถที่จะซื้อ Ethereum นะครับแล้วก็ไป swap ผ่าน Uniswap เพื่อเอาเหรียญที่เราต้องการมาได้ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นึกสภาพเหมือนเราเราอยากจะได้สินค้าสักอย่างหนึ่งแล้วเราเอาเงินไปร้านค้า Uniswap ก็เหมือนเป็นร้านค้าที่จะไปซื้อของที่เราอยากได้มาให้เราอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็จะพอมีคนใช้งานเยอะตลาด bull run มานะครับในส่วนของตัวเนี้ยมันเกิดค่าธรรมเนียมในการซื้อการขายเนาะเราก็จะทำให้ในส่วนของ Uniswap เนี่ยเขาก็ขยายมากขึ้น แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ ซึ่งมันก็มีการทำยิวนะครับในส่วนการทำ DeFi พวกเนี้ยสามารถไปเพิ่มสภาพคล่องให้กับเหรียญต่างๆ ได้ในส่วนของ Uniswap หรือ PancakeSwap เนี่ยก็มีเหมือนกันอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาดูนะ เพราะว่ามันก็มีหลายตัวเนาะมันจะเป็น Lido Chainlink ได Uniswap นะครับพวกนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโทเค็นที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนหรือว่าจะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์นะครับก็มันจะคล้ายๆกันนะอ่ายกตัวอย่างเช่นตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับการจะทำการแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของการซื้อเหรียญต้นน้ำหรืออะไรพวกนี้หรือว่าการจ่ายค่าธรรมเนียมพวกนี้ก็จะมีเหรียญของกระดานนะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะเพราะว่า โทเค็นที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกับแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์หรือว่าเป็น เด็ก พวกเนี้ยมันก็จะใช้ในส่วนของเหรียญของเขาเองยกตัวอย่างเช่น binance ถูกไหมครับก็จะมีเหรียญของเขาเองชื่อว่า บี เอ็น บี นะครับการที่คุณที่จะไปทำการซื้อเหรียญที่เป็นในส่วนของ Pancake Swap อย่างเงี้ยก็ต้องมี บี เอ็น บี ไปในการทำธุรกรรมถูกไหมครับไปเป็นค่าธรรมเนียมไปเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้ บี เอ็น บี เนาะส่วน บี เอ็น บี เนี่ยก็เป็นเหรียญของ Binance เมื่อ Binance เติบโต บี เอ็น บี ก็เติบโตเมื่อ บี เอ็น บี เติบโต Binance ก็เติบโตซึ่งมันเป็นเหรียญของแพลตฟอร์มในการแลกเปลี่ยนเองครับไม่ว่าจะเป็น โอ เค เอ็กซ์ KuCoin อะไรพวกเนี้ยก็ถ้าเกิดใครมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในส่วนของเหรียญของกระดานว่าเออถ้าเกิดเออเหมือนกับเราซื้อหุ้นถูกไหมครับเออหุ้นเนี่ยมันก็จะมีบริษัทถูกไหมก็ตัว บี เอ็น บี ก็ก็ให้ให้นึกคล้ายๆเป็นแบบหุ้นละกันที่จริงนะอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนกับเป็นสินค้าของบริษัทนั้นๆอะไรประมาณนี้นะก็ถ้าเกิด บี เอ็น บี นะมันเติบโต Binance ก็เติบโตเหมือนกันอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบเมื่อ bull run ทำทยานทำ บี เอ็น บี เนี่ยค่อนข้างไปได้ไกลเลยไม่ว่าจะเป็น โอ เค เอ็กซ์ KuCoin เนี่ยเวลาที่มีการเข้ามาใช้นะไหมเพราะว่ามันมีคนเข้ามาซื้อเข้ามาแลกเปลี่ยนกันในกระดานเทรดถูกไหมครับมันก็เหรียญพวกนี้นะครับมันก็จะถูกใช้ไปด้วยแล้วแพลตฟอร์มเขาถูกใช้มีคนเข้ามาใช้เยอะแพลตฟอร์มเขาดังมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เหรียญพวกนี้นี่แหละนะครับมันเติบโตแล้วก็มันสามารถขยายตัวเองไปตามในส่วนของกระดานของเขาได้นะอันนี้ก็ ถือว่าเก็บไว้นะครับก็ไม่เสียหายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันใช้ในการแลกเปลี่ยนเนาะเพราะว่าบางคนก็เอาไป stake ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ใช่ว่า stake ไม่ได้นะครับ stake ได้ แล้วแต่แพลตฟอร์มเลยครับมันจะเปอร์เซ็นต์ของเขาอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ ต่อมาจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากในส่วนของ meme coin ที่สร้างความฮือฮาให้กับในส่วนของตลาดคริปโตได้มีสีสันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Dogecoin และ Shiba นะครับถ้าเกิดเราเคยได้ยินในส่วนของตลาดคริปโตก่อนหน้านี้จะรู้เลยว่า Shiba เนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดังมากเราไม่ต้องไปพูดถึงบี้ใหญ่อย่าง Dogecoin กันเลยเพราะว่า Shiba เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณ bull run ประมาณปีสองพันสิบเก้าถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาก็สามารถสร้างผลกำไรตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ถึงหลักสิบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะหลักสิบล้านเปอร์เซ็นต์ฟังไม่ผิดครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อในส่วนของชิบะณตอนที่เขาเปิดตัวนะครับคุณสามารถเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะครับ คุณสามารถเอาเงินหลักหมื่นเป็นแลกกับเงินหลักสิบล้านหลักร้อยล้านได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ควรจะมีไว้เพราะว่าในส่วนของตลาด meme coin นะครับก็ค่อนข้างที่จะผันผวนสูงนะครับเพราะว่าเขาขึ้นแรงเขาก็ลงแรงครับโดยเฉพาะตอนเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีอีกเจ้าตัวหนึ่งที่สร้างผลกำไรตอบแทนจากเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์กลายเป็นเงิน สอง ล้านดอลลาร์ได้นั่นก็คือเจ้าเปเป้นะครับเพราะว่าเปเป้เนี่ยร้อนแรงมากๆร้อนแรงยิ่งกว่าชิบะช่วงแรกอีกเพราะว่าเขาเปิดตัวไปแค่เดือนเดียวนะครับยังไม่ถึงเดือนดีเลยยังไม่ถึงเดือนเลยก็สามารถเข้ากระดานอันดับหนึ่งอย่าง Binance ได้โอ้โหค่อนข้างที่จะแบบร้อนเผาในช่วงนั้นนะครับสำหรับใครที่ได้ตามข่าวของคริปโตมาก็คงจะได้ยินกายภาพเขาได้ยินชื่อเสียงของเจ้าเหรียญตัวนี้ดีนะครับและต่อมาก็คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของเจ้าโฟกี้นะครับที่ตอนนี้ก็มีโทเค็นอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโฟกี้นะครับไฟก็คือเหรียญน้องสาวของเขาเองที่กำลังนะครับจะเข้ามามีบทบาทในส่วนของตลาดในอนาคตที่เขาบอกว่าจะเข้าอยู่ในส่วนของส่วนต่างๆของ สื่อไม่ว่าจะเป็นหนังเกมหรือแม้กระทั่งโฆษณาอะไรแล้วแต่ครับเยอะแยะมากมายเลยสามารถที่จะมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณสิบหก ล้านล้านดอลลาร์อันนี้ถ้าเกิดผมจำตัวเลขไม่ผิดนะอ่าแต่โฟกี้เองก็เป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้อิทธิพลมาจากในส่วนของเหรียญของน้องสาวของเขาและก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นเหรียญที่คนนิยมเทรดนิยม เก็บไว้เพราะว่าเขาก็ได้เข้าไปจดในทะเบียนของ Binance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญอีกเทรนเทรนนึงนะครับคือเทรนมีมนะก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละตัวได้ครับว่าแต่ละตัวนี้เขาทำอะไรนะแต่ละตัวนี้เขามีศักยภาพยังไงโดยการกดเข้าไปที่ตัวเหรียญนะครับก็ไปดูได้ว่าเออตอนนี้มียอดเทรดรายชั่วโมงเท่าไหร่นะอุปทานของเขาเท่าไหร่เขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างก็สามารถไปดูที่ Twitter ของเขาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์เขาได้ว่า white paper ของเขาหรือว่าทิศทางของเหรียญนี้เป็นยังไงเนาะอันนี้ก็แค่บอกเทรนกันส่วนเพื่อนๆจะไปเลือกช็อปเหรียญตัวไหนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วต่อมาครับก็คือเหรียญของเกมนั่นเองโอ้โหเหรียญของเกมเนี่ยก็เป็นอะไรที่โด่งดังมาเมื่อประมาณสองอาทิตย์นี้นะเพราะว่าเกมเนี่ยถ้าเกิดใครติดตามโลกคริปโตเมื่อ Bull Run นะครับครั้งก่อนก็คงจะนึกถึงในส่วนของคริปโตคาร์ที่เล่นเกมแล้วได้เงินนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้วเนาะอ่า แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามาโฟกัสในส่วนของกระแสเหรียญเกมเมื่อประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าโดยเหรียญเกมนะครับอันดับ ต้นๆตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยได้ยินในชื่อเสียงส่วนของ The Sandbox หรือว่า Gala หรือว่าพวกเอ่ออะไรพวกนี้นะก็จะนึกถึงในส่วนของ Metaverse ถูกไหมครับเกมเสมือนจริงอ่าหรือว่าในส่วนของการซื้อขายที่ดินในส่วนของ The Sandbox ถูกไหมครับก็สามารถไปซื้อขายที่ดินในเกมได้ซึ่งก็จะมีราคาที่แตกต่างกันแล้วเกมพวกนี้นะครับก็ยังสามารถเล่นไปด้วยครับสนุกไปด้วยแล้วยังสามารถที่จะได้เงินด้วยเออโดยการขาย เอ็น เอฟ ที หรือไม่กระทั่ง การเปิดกล่องรับรางวัลนะมีของแรงอะไรพวกนี้มันจะมีเกมหลากหลายที่อยู่ในเครือของเขานะก็สามารถไปเลือกช็อปเลือกใช้ได้โดยเฉพาะกาล่าถ้าเกิดใครเคยได้เล่นเกมที่แบบเป็นในส่วนของ พี วี พี นะครับหรือว่าเกม Battle เนี่ยก็สามารถที่จะเดิมพันหรืออะไรก็แล้วแต่ได้คือมันค่อนข้างหลากหลายนะถ้าเกิดใครชอบแนวสายเกมก็เล่นไปด้วยได้เงินไปด้วยแล้วยัง สามารถที่จะเอาเหรียญไป staking แล้วก็รับรางวัลได้ด้วยนะเออคือแบบมันหลายต่อมากนะครับการที่เราที่จะทำกำไรโลกของคริปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมีหลากหลายรูปแบบหรือว่าสามารถทำกำไรได้หลายทอดหลายทบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเทรนด์ถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อมานะครับก็คงจะหนีไม่พ้นกระแสที่เป็นที่ฮือฮาสำหรับเจ้า Metaverse ครับ Metaverse ก็คือ ภาพเสมือนจริงหรือว่าเกมเสมือนจริงหรือว่าจะเป็นในส่วนของวิดีโอเสมือนจริงการประชุมออนไลน์ที่ใช้อวตารที่ใช้ตัวละครการ์ตูนหรือว่าภาพที่เหมือนคนจริงๆมาแทนเรานะครับตัวอย่างเช่นในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นตัว Render Sandbox Mana Sand Gala แม้กระทั่ง Floki อะไรเงี้ยเขาก็ทำในส่วนของ Metaverse หรือว่าเกมแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมซื้อเหรียญหนึ่งเหรียญอาจจะได้ไปอยู่ในส่วนของหลายๆเทรนด์นะอย่างเช่นซื้อ The Sandbox อาจจะไปอยู่ในส่วนของเอ่อ Metaverse มีในส่วนของเกมไปอยู่ในส่วนของพวกที่สามารถที่จะโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับคือมันค่อนข้างที่จะทำได้หลากหลายเพราะว่า Metaverse กับเกมเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เทคโนโลยีที่มันคล้ายๆกันถูกไหมครับการประชุมออนไลน์หรือว่าการท่องโลกเสมือนจริงของโลกใบนี้เดี๋ยวนี้เขาก็มีเกิดขึ้นแล้วนะเราสามารถไปดูในส่วนของลอนดอนเราสามารถไปดูในส่วนของ Chinese หรือว่าแม้กระทั่ง Japan เนี่ยโดยการที่เข้าไปในโลกเสมือนจริงเดินชมสิ่งต่างๆได้เหมือนกับว่าเราอยู่ที่นั่นจริงๆเลยแต่ว่าจะเป็นภาพแบบ Metaverse เป็นภาพ generate ถูกไหมครับอ่าอันนี้ถ้าเกิดใครนะครับที่คิดว่าเทรนด์อนาคตของ Metaverse กำลังจะมาแม้กระทั่ง Facebook เองก็ยังเปลี่ยนชื่อเป็น Meta ถูกไหมครับแล้วก็สร้าง Meta ขึ้นมา ว่ามันจะเข้ามามีบทบาทในโลกของอนาคตเราจะเล่นเกมเสมือนจริงมากขึ้นเข้ามาในชีวิตจริงของเรามากขึ้นใส่แว่น วี อาร์ เอ อาร์ หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยี Metaverse แบบ Iron Man ที่แบบมีมือแล้วแบบมีภาพโฮโลแกรมขึ้นมาหรือแม้กระทั่งการสื่อการสอนในส่วนของแพทย์โมเลกุลในส่วนของอะตอมที่เขาตอนนี้เขาก็ทำขึ้นมาแล้วแหละแบบว่าเซลล์ที่สามารถมองเห็นได้นะครับที่เราไม่ต้องใช้กล้องแค่เข้าไปใน Metaverse นะครับแล้วพิมพ์ในส่วนของสิ่งที่เราอยากจะรู้อย่างเช่นในส่วนของการแพทย์ถูกไหมครับก็บอกว่าเซลล์มะเร็งหรือว่าในส่วนของเซลล์มนุษย์อสุจิเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูเห็นได้ว่ามันแตกตัวยังไงมันในส่วนของมีลักษณะเป็นยังไงก็เป็นสื่อการเรียนรู้ที่ถ้าเกิดว่าอนาคตแบบนั้นมันจะมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ควรมีไว้ในสัดส่วนของเหรียญ Metaverse นั่นเองครับ อ่ะนี่ก็คือเทรนด์ทั้งหมดที่ผมได้นำมาวันนี้นะที่จริงแล้วมีหลายเทรนด์มากเลยไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะครับที่ในส่วนของ ChatGPT นะครับ ซี จี พี ที เจ จี พี ที ในส่วนของ ที่เราใช้ในส่วนของแชทบอทเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์เทรนด์หนึ่งเหมือนกันครับแต่ผมไม่ขอพูดถึงในวันนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะหลายนาทีเกินไปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวิธีการเข้ามาผมก็ให้ไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับว่าเข้ามาอย่างไรสำหรับในส่วนของหน้านี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆเลือกแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะเพราะว่าอาจจะเสียเงินลงทุนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าได้กำไรมากก็ขาดทุนมากได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่